ดีเด็ดรายการคดี
รายการคดีเด็ดขอบาการคันทึกบ้านแต่ต่างรายการโทรทัศน์ทั้งหมดหรือตีนารายการที่กรทุกคนได้การต่อหรือทุกผู้แล้ว
ได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ครบถ้วนแล้ว
และ บริษัทกัญจนา ร่วมกับ เป็นใจเสนอ คดีเด็ด สวัสดีครับกับคุณที่สิจิกาคุณจากรายการคดีเด็ดสุดนี้มีอะไรบ้างไปฟังกันได้เลยครับ
พบกับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการ
พบกับคุณตั๊กไม่รู้รา
รายการคดีเด็ด วันนี้
จากนั้นก็ไปดูจากคุณรู้ไหมไพศาล
ท่านจะได้พบกับ
วันนี้ไปดู
สุดยอดคดีเด็ด ประจำวันสงกรานต์
นี่ต้องเล่า
ซึ่งเป็นการคัดเอาเฉพาะ
ก็มีไปดูขั้นไหนขั้นนั้น
เรื่องที่สนุกสนาน มานำเสนอ
ข้อนั้นข้อนี้ใครดูเกมพศกาลยศสยาม
ไว้เป็นกรณีพิเศษ ในวันนี้ เรื่องที่สนุกสนาน
วันนี้ไปดูทุเทธนาตุงกษัตริย์
มานำ ไว้เป็นกรณีพิเศษ
เรื่องแรก
โครงการเรื่องแรกมีอะไรบ้างฟังได้เลยครับ
ท้ายแนะนำเลย
คุณแนะนำดีกว่า
แนะนำดีกว่านะ
เป็นผู้ประกาศข่าวที่เป็นอยู่
ในดวงใจ
ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าวงการ
ชอบตั้งแต่เขาเริ่มต้น
ตั้งแต่เขาหวีเป๋มาตั้งแต่อยู่สมัย
แต่ก่อนเขาหวีเป๋เดี๋ยวนี้เขาหวีเป๋นี่
หวี หวีเป๋ฮะทั้งบ้านผมชอบเขามาก
ชอบเขามาก
เขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่น
ไอ้บอกลูกไม่ชอบคนเดียวไม่ใช่เหรอลูก
ลูกผมเขายังเล็กอยู่เขายังไม่รู้เรื่องเขายังไม่เข้าใจความหมายคำว่าผู้ประกาศข่าวที่ดีแบบนี้ เขาก็จะมาแล้ว
พร้อมกันครับ คุณหวังพิสิทธิ์ครับ
ขอบคุณที่อะไรที่ศาลหรือจะมาถึงกรุงเทพมหานคร
สถานีดับเพลิงบางขุนเทียนสำนักป้องกันกรุงเทพมหานครเจ้าของเรื่องกางมุ้งกันต่อ
คือเรื่องวิสกิจจิกกุแต่และการเวทีทอง วันนี้ไปดูไปฟังได้เลยครับ
เวลามาดู นิวต้องเล่ากับเรตติ้งช่องทีวีดิจิตอลในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ วันที่ 25 31 มกราคม 2564 ข้อมูลจากทีวีดิจิตอลวอทปรากฏเลยครับว่าตอนนี้ ช่อง 3 นะฮะเรตติ้งเฉลี่ยต่ำกว่า 1 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าลดลงเรื่อยๆอยู่ ซึ่งตอนนี้ ช่อง 3 เราได้เรตติ้งเฉลี่ยต่ำกว่า 1 ได้เพียงแค่ 0.956 เท่านั้น ซึ่งลดลงมาจากตาก่อนที่ 1.041 แต่ยังอยู่ในระดับที่ 2 เพราะว่าช่องโมโน 29 ตอนนี้ก็ยังลดลงเช่นเดียวกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับสถานการณ์ของช่องสามในช่วงสัปดาห์ผ่านมามีละครใหม่เข้ามาในเสริมทัพในช่วงเวลา prime time
และละครดูเซียจะเป็นอมิคุณ
ทุกวัน โดยเรตติ้งสูงสุดนั้นยังเป็นละครข้ามเรื่องเทพธิดาปลาร้าซึ่งทำเรตติ้งวันศุกร์ที่
แล้วตอนนั้นเราลอง ต้องเป็นของพี่ตัว
29 มกราคมไปเหลือถึง 3.035 และละครปลายสัปดาห์ยานเมียจะเป็นทำเรตติ้งเฉลี่ยของวันศุกร์ที่
เรื่องอะไรฮะ
2.9024 วันเสาร์ที่ 2.960 ที่ได้ 2.962 แต่ละครใหม่ยานดวงใจในมนตราเดินละคร
อืม ตบหัวหมาทำไมอ้อ
ร้อยแล้วถือว่าลดลงเรื่อยๆหรือ ช่องทีวีดิจิตอลในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ
อืม เด็กนี่ อีดัดจริต
ไม่น้อย
วันที่
คดี
มึงเคยเป็นเมียน้อยกูได้เป็นเมียน้อย
คุณผู้ชมครับได้เวลามาดู นิวต้องเล่ากับเรตติ้งช่องทีวีดิจิตอลในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ วันที่ 25 31 มกราคม 2564 ข้อมูลจากทีวีดิจิตอลวอทปรากฏเลยครับว่าตอนนี้ ช่อง 3 นะฮะเรตติ้งเฉลี่ยต่ำกว่า 1 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าลดลงเรื่อยๆหรือ ซึ่งตอนนี้ ช่อง 3 เราได้เรตติ้งเฉลี่ยต่ำกว่า
และละคร
1 ได้เพียงแค่ 0.956 เท่านั้นซึ่งลดลงมาจากตาก่อนที่ 1.041 แต่ยังอยู่ในระดับที่ 2 เพราะว่าช่องโมโน 29 ตอนนี้ก็ยังลดลงเช่นเดียวกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับสถานการณ์ของช่อง 3 ในช่วงสัปดาห์ผ่านมามีละครใหม่เข้ามาในเสริมทัพในช่วงเวลา prime time ทุกวันโดยเรตติ้งสูงสุดนั้นยังเป็นละครข้ามเรื่องเทพธิดาปลาร้าซึ่งทำเรตติ้งวันศุกร์ที่ 29 มกราคมไปเหลือถึง 3.035 และละครปลายสัปดาห์ยานเมียจะเป็นวันศุกร์ที่ 29
ขอขอบคุณใจอะไรที่สากรุงเทพมหานคร
ขอขอบคุณคุณบุญชายเปียมาลัยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 3 สถานีดับเพลิงบางขุนเทียนสำนักป้องกันกรุงเทพมหานครเจ้าของเรื่องกางมุ้งกันต่อ
คือเรื่องริวต้องเล่า พักเราสักครู่รู้ก่อนกันดีเด็กครับ
ยอดคดีเด็ด